ซี่โครงหมูข้างในบักกุเต๋ <coughs> สวยมากครับ โอ้ นี่ก็แปลว่าเขาตุ๋นนานนะ เปื่อยเลยอ่ะ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะซาลาเปาอ่ะม่อนไหนลองกินโชว์ดิครับ ว้าวเป็นไงรสชาติที่ดีอย่าเลีย
หวาน
นี่ปลาท่องโก ในวันนี้ผมจะชิม อันนี้คือบักกุเต๋นะครับ โอเคเลยอ่ะ มันก็โจ๊ก
อันนี้ใช่ไหม
ที่รัก โจ๊กนี่เขาบอกว่าอร่อยมากแค่ ต้องลอง
นี่เป็นไงบ้างครับโอ้โหของเพียบเลยอุ้ยถ่ายวิดีโอน่าทานมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะลองกินโจ๊ก อ๋อ เออ
โอ้
รีวิวลงในช่อง <laughs> ครับ
เอาเหรอยินดีขอบคุณมากเลยนะ
ครับผม
เคยมาทานครั้งแรกหรือเปล่าครับแนะนำก่อนได้ไหมเอ่ย
ครั้งแรกครับ ได้ครับได้
จะได้เอาไปรีวิวได้ถูก
ได้ครับ
เดี๋ยวได้ครับอันดับแรกกันนะครับผมครับจะขอแนะนำน้ำจิ้มสำหรับทานติ่มซำสำหรับที่ร้านก่อนเนาะน้ำจิ้มสำหรับที่ร้านจะมีทั้งหมดด้วยกัน3ตัวนะฮะ
ครับครับ
ตัวที่หนึ่งนะครับผมครับจะเป็นพริกโฉตัวนี้เป็นต้นตำรับจีนเลยนะครับเอาไว้ทานกับติ่มซำเนาะออกรสชาติเค็มเปรี้ยวนะครับถัดมานะครับจะเป็นส้มเขียงของภูเก็ตนะฮะตัวนี้จะออกรสชาติเผ็ดหวานนะครับแล้วก็ถัดออกมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นส้มเปรี้ยวนะครับอันนี้เป็นของหาดใหญ่เนาะถ้าทานแบบโกอันนะครับผมครับก็คือการเอาทั้ง3ตัวนี้มา mix รวมกันใน1ช่องได้เลยนะอัตราส่วนเท่าๆกันจะเป็นสูตรน้ำจิ้มสูตรโกอันเองนะครับที่อร่อยครับอยากให้ลองชิมดูนะฮะยิ่งกินกับติ่มซำจะยิ่งอร่อยนะฮะติ่มซำเข่งหนึ่งนะฮะก็จะมี2ชิ้นใช่ไหม1ชิ้นนะครับอยากให้ลูกค้าชิมแบบ original ดูก่อนนะฮะ
อืมครับ
แล้วก็เพื่อชิมรสชาติของเขาว่ารสชาติ original ของเขาเป็นยังไงเนาะคำที่2นะครับอยากให้จุ่มน้ำจิ้มตามได้เลยตามใจชอบนะครับเลือกทานดูได้แล้วลูกค้าชอบแบบไหนก็จิ้มแบบนั้นสุดท้ายเลยนะครับอยากให้ซดน้ำเขาดูด้วยนะครับที่ผมให้เป็นช้อนส้อมเพราะว่าแบบอยากจะให้ลูกค้าได้ซดน้ำดู
อืมครับครับ
ของเรามันเป็นติ่มซำทำสดนะฮะมันจะมีความหวานของน้ำติ่มซำที่ออกมาอยู่ในถ้วยเนาะมันจะหวานไม่เหมือนใครเลยอยากให้ลองชิมดูเพราะหลายๆที่ถ้าไม่ได้ทำเป็นติ่มซำทำสดนะครับมันจะไม่มีรสชาติแบบนี้ให้ลูกค้าได้กินแล้วลูกค้าจะแยกออกเลยว่าเฮ้ยติ่มซำที่มันอร่อยอร่อยที่มันทำสดอ่ะมันเป็นยังไงเนาะติ่มซำที่แช่แข็งอ่ะมันเป็นยังไงมันจะต่างกันนะครับ
อืม
ลองชิมดูนะครับ
ครับ
แต่ตามสบายเลยครับทานให้อร่อยนะ
ได้เดี๋ยว เดี๋ยวขอเพิ่มโจ๊กหน่อยครับพอดีมันเป็นเมนูที่ผม
ได้ครับ อ๋อโจ๊ก ได้ครับ ได้อันนี้โจ๊กเป็น recommend เลยนะครับอันนี้เราจะทำเป็นสูตรฮ่องกงเราจะเคี่ยวนานประมาณ
ครับ ครับ recommend
3-4 ชั่วโมงนะฮะเคี่ยวโดยไม่หยุดพักเลยนะครับ
อ่า
แล้วเราต้องเปลี่ยนคนเคี่ยวครับถึง3คนเพราะน้องจะทนความร้อนได้ไม่นาน เวลาเราเคี่ยวไปนานๆมันจะร้อนแขนดังนั้นเราต้องเปลี่ยนคนเคี่ยวไปนะครับชั่วโมงละ1คนนะฮะเพื่อให้โจ๊กเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันกับข้าวเลย ข้าวมันเป็นเนื้อเดียวกันกับซุปเลยมันจะแยกกันไม่ออกวางทิ้งเอาไว้นะครับมันก็จะไม่แยกชั้น ใช่นี่แหละครับคือเทคนิคของคนฮ่องกงทำให้เวลาไปทานโจ๊กฮ่องกงทำไมมันถึงดังโจ๊กมาเก๊าทำไมถึงดัง ผมได้เทคนิคตรงนี้มาจากตอนที่ไปเรียนมานะครับผมครับแล้วก็พวกสูตรหมูอ่ะเราก็ยังคงความเป็นไทยอยู่เพราะคนไทยจะชอบกินหมูหมัก หมูเด้งอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วผมก็จะใส่หมูเด้งลงไปในข้าวของโจ๊กฮ่องกงแล้วก็มีon top ด้วยไข่ออนเซนนะครับแล้วก็ทำแบบโจ๊กไทยโบราณที่มีการโรยหมี่กรอบลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่จะทำเป็นสไตล์ไทยนะครับผมครับแต่ตัวเนื้อโจ๊กเป็นสไตล์ฮ่องกง แล้ว mix ลงมาก็ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวทำให้แบบลูกค้าติดอกติดใจทานคู่กับพวกปาท่องโก๋ก็ยิ่งอร่อยเนาะปาท่องโก๋ก็ทำเป็นสูตรโบราณเหมือนกันนะครับอยากให้ลูกค้าลองฉีกและ test ดูก็ได้นะครับปาท่องโก๋ที่ดีค่ะเดี๋ยว
อืม อ่ะลองดูฮะ
ให้สาธิตให้ดู
ลองดู
นี่วิธีการดูปาท่องโก๋ที่ดีนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีใยแป้งนะครับเป็นยีสต์สดอยู่ข้างในนี้แล้วก็ให้อยากให้ลองบีบดูบีบเบาๆแล้วก็ปล่อยดูเห็นไหมมันคืนลูก
ฮะ
เออแต่
อ่า
ใช่
กรอบมากเลยอ่ะ
ใช่ครับมันจะทั้งกรอบนอกและนุ่มในเพราะมันจะมีแป้งเป็นใยอยู่ข้างในเนาะ
เนี่ย
เนี่ยหาทานได้ยากมากสังเกตตรงนี้ก็ดูรู้แล้วครับ
กรอบมากเลยอ่ะ
อ่า
เวลาเราฉีกปาท่องโก๋ดูแล้วก็รู้เลยว่าอร่อยไม่อร่อยอย่างเงี้ยถ้าเขาทำกับแป้งสำเร็จอ่ะมันข้างในมันจะกลวงนะฮะกรอบอย่างเดียวแต่ไม่นุ่มนะ
อืม
อันนี้จะกรอบนอกนุ่มในเลยทานกับโจ๊กมันจะข้าวเขาจะไปอมอยู่ในนี้จะอร่อยมากและไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ
อืม ครับอืมโอเค
ลองดูนะ ได้ครับตามสบายครับทานให้อร่อยโอเค
ขอบคุณมากครับก็อ่านนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับเดี๋ยวขอดูแลลูกค้าโต๊ะอื่นก่อนได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม นี่ก็ลอง
อ๋อเสร็จแล้วนะอร่อย
อาหารที่เขา recommend ก็คือโจ๊กนะฮะ
อ๋อมาสามครั้งแล้วขอบคุณนะครับ
นี่ลองกินดูแต่มันเหนียวเหนียวนะ
ตามสบายเลยนะ ได้ครับรอบนี้รอบที่สี่แน่นอน
โอเค เดี๋ยวให้ที่รักลองดู
ได้ครับอร่อยไหมครับโอเคไหมไลท์ไหม
เอาไข่ไปด้วย ไข่
ไม่เอาอ่ะ
ชอบอะไรมากที่สุด
หมู
โอ้ฟองเต้าหู้ห่อกุ้งขอบคุณมากอันนี้เราทำกับเต้าหู้ส้ดเลยนะครับเราทำกับเต้าหู้มันอร่อยมากครับ
โอ
แล้วที่เครื่องบินมาลำมาเริ่มเลยอ่ะ
ครับ
ปลาท่องโกด้วย
อ๋อแล้วก็ฉีกปลาท่องโกะลงไปนะครับ ที่รักเอาซอสไหม
ซอสไม่เอา
ไม่เอา
กรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ ครับลองปลาท่องโกะเลย รีวิวโดย คุณน้อง เป็นไงครับ
หอม
หอมเหรอ นี่ผมลองโจ๊กบ้างนะครับเขาบอกว่าเคี่ยวนานมาก แล้วมีท็อปปิ้งโดย ด้วยหมี่กรอบ โจ๊กโอเคเลยนะไม่ได้อวย โอเค นี่ก็ลองติ่มซำเมื่อกี้ เขาบอกว่าให้เอาน้ำจิ้มใส่ทั้งหมดเลยฮะ หมดเลย ลองดู อืม อืมอร่อยครับ คือ3อย่างเนี้ย ต้องผสมกัน ที่รักเอานี้ไหม
มาลอง
อ่ะ
หม่าม้าสั่งไอ้นี่ซาลาเปาให้อีกลูกหนึ่งนะ ทีนี้กินนมอีก สั่งนะ
ปลาท่องโกเนี่ยโอเคเลย นะครับ
โอ้ดูดิเลยของเราบางล่างเลย
ปลาท่องโกอร่อย
มาดูดิ
อืม
ดู
ครับเหลือ2เข่งสุดท้ายผมจัดการตีนไก่ ส่วนที่รักจัดการนี่ไปเลย กุ้ง ผมจะมีไข่ ออนเซ็น ดึง <coughs> คือในร้านไม่ได้จ้างมานะครับผมก็สั่งไปทั้งหมดเนี่ย525เอ้ยไม่ใช่475 บาทตอนแล้วนะครับวันนี้กินเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยมีกินไม่หมดใส่ถุง นะครับปลาท่องโก แล้วก็มีนี่ ชาให้กินด้วยชาร้อน
ชาร้อน
ฟรีนะครับวันนี้ฟรีใช่ไหม
ฟรี
ฟรี ก็มีน้ำเย็นฟรี ส่วน ตรงนี้กินไม่หมดเราจะเอากลับบ้าน เป็นปลาท่องโก โอเคเรียบร้อยไปแล้วครับฝากกดติดตามนะครับช่องพง DIY